Fast 9 Boom Bot กำลังออกอาละวาดเพราะว่ามันเป็น Fast 9ที่เก่งที่สุดคือมันตบ Fast 9ด้วยกันเองได้ และวิธีที่ผมเล่นเนี่ยคือการตั้งบอร์ดต้นเกมด้วย Kog'Maw reroll ซึ่งเป็นบอร์ดที่โคตรจะโหด slam item ไปเลยพร้อมอัพเวลแบบปกติ แล้วก็มองหาเส้นทางที่ทำให้เราเล่น Fast 9ได้ นั่นคือความรวยครับ ไม่ว่าจะรวยจาก Encounter จาก Augment หรือ Win Streak แล้วพอขึ้นเวล8เนี่ยเราก็อาจจะ roll นิดหน่อยจนบอร์ดเราพอไหว ซึ่งตัวที่ผมจะมองหาเนี่ยมีตัว 4 บาทอยู่ 3 ตัว คือโชแกตเอามาเป็นแท้งหลักน้องเวกไม่กระชิดบอลเอามาแบก damage และจุดที่ทำให้ comp เรามันดุร้ายเนี่ยอยู่ตรงนี้พอต่อให้เราจะ roll นิดหน่อยทำให้บอร์ดพอไหวและตัว 5 บาทมันดันแวบออกมา เราก็สามารถเอาเขามาใช้งานได้ทันที คือตัว 5 บาทในเกมเนี้ยมี 8 ตัวเพราะเราใช้ไปแล้ว 5 ตัวครับและหลังจากเรา fade ตัวขึ้นเวล9ได้แบบเนียนๆแล้วเนี่ยถ้าเรา roll เจอตัว 5 บาทตัวไหน 2 ดาวบอร์ดเรายัง flex ตามตัว 5 บาทตัวนั้นได้อีกเช่นถ้าโคโบโกะขึ้น 2 ดาวก่อนใครเพื่อนแล้วเวโก้ยังดองดอยดาวเดียวก็ส่งเวโก้มากดติดตามผมแล้วใส่เวก้าไปแทนเวโก้เปิดไซเบอร์บอสให้โคโบโกะแล้วก็เปิดดิกกี้กับฟิดเดิลได้ด้วยตัวเรื่องไอเทมนี่ง่ายเลยครับเน้นของเออร์กอสก่อนแล้วก็ของโชแกตเนี่ยสำคัญพอๆกันที่เหลือก็กระจายกันไปตามตัวที่มันขึ้น 2 ดาวแล้วคิดว่ามันจะแบกเราได้และยิ่งเป็น patch สำหรับการตั้งใจไต่ rank patch สุดท้ายแล้วเนี่ยรีบเล่นก่อนโดน nerf นะครับ